ก็ดีใจนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้เจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการ แล้วก็ได้เห็นการปรับโฉมใหม่นะคะของ TheMallLifestoreBangkapi ด้วย ก็ต้องบอกเลยว่า คือเป็นอีกหนึ่ง spot ที่ชาวบางกะปิจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน
ชาวบางกะปิเป็นจุดเป็นหมุดหมายใหม่
ชาวบางกะปิ ใช่เป็นหมุดหมายใหม่เลย คือแต่งมาได้สวยมาก แล้วก็คือมีครบทุกอย่างที่ทุกคนแบบจะต้องการแน่นอน
วันนี้ก็อลังการเปิดตัวมาก
สุดๆค่ะเดี๋ยวเรามีแบบ
เออ
Red Carpet ด้วย ต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
เอาบอกแฟนๆแฟนๆที่แบบว่ามามาที่นี่
ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนนะคะ จะได้รับความสุขกลับไปเนาะ ก่อนที่เราจะส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่ไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับโฉมใหม่จาก TheMallLifestoreBangkapi
อ่าเลิศอ่ะปีหน้าปีหน้าเป็นไงบ้าง
ก็เจอกันแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะยังไงคะเนื้อแนวคือจะละครเรื่องใหม่
ใช่ค่ะ มีซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังต้องขออุบไว้ก่อน แต่เชื่อว่าปีหน้าได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
เออเพราะว่ามันเพราะว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะจะพลิกจะพลิกจะ challenge ความสามารถของตัวเองบทบาทเลยเหรอ
<chuckles> พลิกค่ะ พลิก พลิกแบบพลิกมากจริงๆค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เฟิร์นคิดว่าแฟนๆก็น่าจะคาดไม่ถึงเหมือนกัน
แล้วเราเราเองเตรียมต้องเตรียมตัวหนักแค่ไหนสำหรับสำหรับโปรเจกต์ใหม่
ก็เตรียมตัวหนักมากค่ะ เพราะว่าก็ค่อนข้างไกลตัวพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จาก คือก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ เอ่อ ที่จะเรียกว่าไงดี ที่เรียกว่ามันก็ค่อนข้างแบบ big surprise สำหรับเรา แต่ แต่จริงๆตั้งแต่เราได้รับบทมา แล้วก็รู้ว่าจะต้องไป cast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการที่เราอยู่ตรงนี้มาพอสมควรแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า บทน่าสนใจมากๆ เราก็เลยรับ cast แล้วก็ แล้วก็โอเค ก็ได้มาก็รู้สึกว่า happy
คนเราลุ้นพระเอกนะคนเราลุ้นพระเอกเอ
บท
<chuckles>
อ
เออ ก็ต้องรอดูนะคะ เออใช่
บท
แต่ยังบอกไม่ได้
บทมันแซ่บเบอร์ไหนเราถึงต้อง challenge ตัวเองขนาดนั้น
คือแซ่บแค่ไหนเนี่ย คือ คือทั้ง ทั้งหมดเนี่ยยังไม่เห็น แต่ว่า เอ่อ ตัวสถานะของตัวละครหรือว่า เอ่อ คาแรคเตอร์ของตัวละครอะค่ะ มัน มัน มันจะพลิกไปจากเดิมเลย ใช่ค่ะ คิดว่าคนคาดไม่ถึงแน่นอน
รอคอยเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนรอคอยกันค่ะ ก็คิดว่าสักต้นปีหน้าก็น่าจะ
เปิดเผยกันแล้ว
ก็น่าจะเปิดเผยกันได้แล้ว อะไรอย่างงี้ค่ะใช่
<laughs> อึดอัดไหม อึดอัดไหม
<laughs> ก็ ไม่อึดอัดหรอก แต่ว่ามันแค่รู้สึกตื่นเต้นที่
เออ
ที่ ที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้มากกว่าค่ะ ใช่
พระเอกคือคุณในช่องหรือคุณนอกช่อง
เออ ยังบอกไม่ได้จริงๆค่ะ
ใบไม่ได้เนาะ
<laughs> ช่วยหนู ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
เปิด เปิด
ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่า ชีวิตเราส่วนตัวตอนนี้ก็แบบ success ไปทุกอย่างแล้วหลังเรียนจบปริญญาโทเป็นไงบ้างมีเป้าหมาย
ก็
แผนแผนงอกขึ้นมาหรือยัง
ยังค่ะ ก็ ก็จริงๆก็อยากกลับมารับงานตรงนี้ให้แบบเต็มที่ มาลุยให้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะลุย แล้วก็อยากทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆ อยากเล่นในเรื่องที่เรารู้สึกว่า เออ มัน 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 challenge เรา แล้วก็เหมาะกับเราในปีนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่ว่ายังไม่อยากพักเรียนก่อนเนาะ
อาจจะเว้นไปอีกสักปีสองปี แต่ก็มีหมุดหมายว่าอาจจะเรียนอีกสักใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ใช่ใช่
เล็งไว้แล้วเนาะ
เล็งไว้แล้วค่ะ อาจจะอยากเรียน พี เอช ดี
สายไหนจ๊ะ
อยากไปทางสายจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ทำไมถึงทำไมถึงเล็งจิตวิทยาไว้
จริงๆสนใจมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็จริงๆอยากตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนสายเลย แต่ก็รู้สึกว่าเอออยากทำตรงวิศวะให้สำเร็จก่อน แล้วก็ ก็เลยก็เลย คิดว่าจิตวิทยาอยากเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอีกสักพักน่าจะอยากไปเรียนรู้
เออ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะได้ใช้กับสายงานของเราอะ
อ่า อุ้ยแต่ว่าช่องวันกำลังจะมี วันที่สิบสองเนาะ
ค่ะ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยดีไหม
เออได้ค่ะ
เออ
ก็วันที่ สิบสอง นี้นะคะ เรา เราแจกปฏิทินเนาะ <laughs> ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็จะบอกว่าปฏิทินปีนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ที่อยากจะส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ อยากให้แฟนๆมาเจอกับพวกเรานะคะ เหล่าศิลปินนะคะ นักแสดงนะจากทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ก็จะมามอบความสุขไม่ได้แค่แจกปฏิทินเท่านั้น เรายังมีกิจกรรมอื่นๆ มีโชว์พิเศษพิเศษนะคะ จากเอ่อเหล่าศิลปินในสังกัดของเราด้วยนะคะ ก็มาร่วมมาจอยกันได้นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์
โอเคค่ะ ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
สองงานอะไรนะช่องวันเหรอ
สิบสองโอเค
ใช่
ช่องวันเหรอ
ขอบคุณค่ะเฟิร์น